สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมนะครับมอนะครับผมกับช่องอ่านหนังสือแล้วก็สวัสดีคุณอมรรัตน์ด้วยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะอมรรัตน์นะคะ
เฮ้ยห่างหายกันไปหลายเดือนหลายวันเลยนะฮะจริงๆเราตั้งใจว่าเราจะอัพคลิปทุกสัปดาห์นะฮะแต่ก็ เดือนนึงแล้วครับล่าสุด EP ที่19ห่างไปเดือนนึงนะครับผมก็มาลงนะครับแล้วว่า EP ที่20นี้ไม่ทราบว่าจะได้ลงวันไหนก็ไม่ทราบนะครับอยากให้คุณผู้ฟังกดกระดิ่งไปด้วยนะครับกดติดตามแล้วมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้กดทั้งหมดนะครับพอมีคลิปใหม่มาเราก็จะได้มาฟังทันที นะครับผม ช่วงนี้หยุดยาวเยอะนะครับนั่นก็ แถมมีโควิดด้วยก็ อยากให้ทุกคนฟังนะครับก็สู้ๆนะครับครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งความเป็นผู้น้อยวิธีทำให้ผู้อื่นคล้อยตามคุณแม้ว่าทุกคนจะมีความเห็นไปในทิศทางอื่น แต่เข้าสปอร์ตครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดติดตามและรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในช่องอ่านหนังสือด้วยนะครับประวัติศาสตร์ได้จารึกตัวอย่างของบุคคลผู้เป็นเจ้าของความคิดที่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ พวกเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดา คนช่างฝันเหล่านี้ช่วยสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นโลกของเราอย่างในปัจจุบันซึ่งในขณะนั้นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าที่ควร นักคิดหัวอิสระพวกนี้คือผู้ที่ไม่ได้มีความคิดเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่เป็นชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่สวนกระแสของประเพณีดั้งเดิม การกระทำดังกล่าวได้ปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าและอิสรภาพ พวกเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าในสิ่งที่ดีและถูกต้องโดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือคล้อยตามผู้อื่นแต่ยังคงยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคที่ยากจะข้ามพ้นไปได้ เพื่อพูดในสิ่งที่พวกเขาเห็นควรและปลุกความรู้สึกนึกคิดของสังคมแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากคุณเพียงแค่ต้องการจะกินซูชิในขณะที่คนอื่นต้องการจะกินอาหารอิตาเลียนไม่มีปัญหาเลยครับคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคนส่วนใหญ่มีความคิด เมื่อคนส่วนใหญ่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับคุณ คุณก็สามารถใช้กลวิธีนี้เพื่อโน้มน้าวจิตใจของพวกเขาให้คล้อยตามความคิดของคุณได้ไม่ว่าคุณจะต้องการนำเอาแนวคิดของคุณมาใช้ในการทำงานหรือว่าคุณจะต้องการไปดูภาพยนตร์หรือเรื่องที่ไม่มีใครอยากดูสักคนเลยคุณจะพบว่าวิธีการเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมากทีเดียว นอกจากนั้นไม่ว่าคุณจะมีพวกเพียง1คน10คนหรือว่าไม่มีเลย กลวิธีเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติของมนุษย์เหล่านี้จะช่วยให้คุณมีอิทธิพลโน้มน้าวใจที่ทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่าเทคนิคในบทที่ 14 ทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณและบทที่ 16 เปลี่ยนความคิดของคนหัวรั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามก็สามารถนำมาใช้เพื่อประกอบเข้าเป็นแผนกลยุทธ์โดยรวมของคุณได้มีองค์ประกอบ 6 ประการด้วยกันที่เป็นตัวตัดสินว่าคุณสามารถโน้มน้าวใจคนส่วนใหญ่ให้คล้อยตามความคิดของคุณอย่างได้ผลมากน้อยเพียงใดซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีอยู่ 6 ข้อ นะครับ 6 ข้อนี้มีอะไรบ้างข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของความคงเส้นคงวาเราก็เคยเรียนกันไปแล้วใน EP กันก่อนข้อ 2 ความยืดหยุ่นข้อ 3 แยกและพิชิตข้อ 4 ความเป็นที่นิยมชมชอบส่วนข้อ5เนี่ยเรื่องของมุมมองใหม่ข้อที่6เนี่ยเป็นเรื่องของแรงสนับสนุนจากภายนอก มีอยู่ 6 ข้อในแต่ละข้อจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันตัดเข้าสปอร์ตโฆษณา อ่านดีอ่านจังอ่านให้ฟังเพลินๆสนใจสนับสนุนรายการเบอร์โทรอยู่ description ด้านล่างนะจ๊ะนะจ๊ะ ข้อแรกครับผมความคงเส้นคงวานะครับ ในขั้นแรกคุณจะต้องมีความคงเส้นคงวาในความเห็นที่ตรงกันข้ามกับความเห็นของคนส่วนใหญ่นะครับฉันต้องชัดเจนนะในจุดยืนของฉันนะฮะ ผลการวิจัยชี้ว่านะครับถ้าคุณลังเลหรือแสดงสัญญาณว่าคุณจะยอมจำนนต่อความเห็นของคนส่วนใหญ่แล้วโอกาสของคุณก็จะน้อยลงหรืออีกนัยหนึ่งก็คือข้อความที่ว่าด้วยข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีอยู่ผมขอยืนยัน 100% เต็มตามความคิดของผมนะครับจะเป็นไปตามกฎข้อนี้แต่ข้อความที่พิมพ์ว่าไม่รู้สิไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แต่ผมว่าแบบนี้มันน่าจะดีกว่ามั้งนั่นเป็นที่ไม่แนะนำนะฮะนั่นไม่เป็นที่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผมก็คือแบบ ลังเลก็ไม่รู้สิก็ไม่รู้จะบอกยังไงก็ไม่รู้สิก็ ดีมั้งอะไรเงี้ยมันมีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมมันไม่มีจุดยืนอะอารมณ์ว่าเราต้องมีความชัดเจนและมีความคงเส้นคงวาในจุดยืนของเรานะครับไม่เอ็นเอียงไปตามเขานี่คือข้อแรกคงเส้นคงวาอย่างเดียวก็ไม่ได้มันมีข้อ2มาบอกนะคือความยืดหยุ่น นะครับผมข้อ2ครับผมความยืดหยุ่นครับคุณอมรรัตน์ ผลการวิจัยสรุปว่าสมาชิกกลุ่มจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นคนดื้อด้านดันทุรังและไม่ยอมฟังใครนะครับเพราะคนกลุ่มน้อยที่ยืนหยัดตามความคิดเดิมโดยไม่ใส่ใจต่อข้อมูลที่เพิ่งได้รับมาใหม่และสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับกลุ่มที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างไรก็ดีกฎข้อนี้ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับกฎข้อที่แล้วแต่อย่างใดคุณควรที่จะ รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวและยืนหยัดในท่าทีของคุณโดยไม่ยอมอ่อนข้อแต่เมื่อใดที่มีหลักฐานชิ้นใหม่หรือตกอยู่ในสถานการณ์พิเศษคุณก็ควรใช้เวลาหรืออย่างน้อยก็ทำทีว่าเป็นไปอย่างนั้นเพื่อพิจารณาและชั่งน้ำหนักดูโดยไม่ด่วนแสดงออกไปว่าคุณไม่สนใจในสิ่งเหล่านั้นเลย คำพูดที่สอดคล้องกับกฎข้อนี้อาจจะเป็นเช่นนั่นเป็นความคิดที่น่าสนใจทีเดียวเรายังไม่ได้พิจารณาถึงจุดนั้นเลย ทำไมเราไม่ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อพิจารณาถึงข้อดีของมันเสียก่อนล่ะ คำพูดที่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยจะเป็นไปในทำนองนี้คือไม่ ไม่และก็ไม่ ผมไม่แคร์นั่นคือจุดยืนของเราและมันก็จะเป็นไปตามนั้น
เข้าใจไหมคะถ้า เราอยากที่จะให้เขาทำตามเราแม้ว่าเราเป็นความคิดแค่คนเดียวแล้วเราอยากจะให้คนหมู่มากทำตามเราแต่เมื่อว่าเขาแสดงความคิดเห็นมาหรือว่ามีข้อมูลอย่างอื่นที่มันเป็นหลักฐานร่องรอยหรือว่าอะไรที่แบบจะมาโต้แย้งเราให้เราคล้อยตามเขาอะไรเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะปฏิเสธเลยทันทีจะบอกว่าไม่ไม่ไม่ยังไงก็ไม่จะเอาตามฉันเลยอย่างเงี้ยไม่ควรไปพูดนะคะแต่ว่าเราก็ควรที่จะฟังเขาก่อนแล้วก็ควรที่จะบอกมันกับ
อืม
อย่างที่คุณพูดมาน่ะมันก็น่าสนใจนะคะ ถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองพิจารณากันดูอีกรอบดีไหมว่าเราควรจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้เราเนี่ยไปหาข้อมูลหาอะไรมาเพื่อที่จะมาโต้ตอบกับเขาให้เขาได้คล้อยตามกับเราได้มากขึ้นก็คือเป็นการแบบยืดหยุ่น
อืม อืม
แต่ไม่ใช่การแบบจับ
อืม
อย่างแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็เพื่อประสิทธิภาพ ที่ดีขึ้นนะครับในการโน้มน้าวให้คนส่วนใหญ่เนี่ยหันมาฟังเราที่เราเป็นคนส่วนน้อยใช่ไหมครับคุณอมรรัตน์ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับข้อที่3ครับแยกและพิชิตการศึกษามากมายได้สรุปผลว่าเมื่อใดที่เรามีพวกเรามักจะยืนหยัดในความคิดเดิมมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นหมายความว่าถ้าหากจิมมาจากไหนเนี่ย
ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น ถ้าหากจิมรู้ว่าบ๊อบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณ คุณก็จะสามารถโน้มน้าวจิตใจของเขาได้ยากมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าจิมคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่คิดเช่นนั้นไม่เพียงแต่เขาจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนความคิดเท่านั้นแต่เขาจะยอมตกลงในเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้นถ้าเขาคิดว่าคนทั้งกลุ่มก็เห็นด้วยตามความคิดของคุณเช่นกัน ดังนั้น จงอย่าให้พวกเขาเกิดความรู้สึกมั่นใจว่ามีพวกเดียวกันหลายคนถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณ แยกพูดเพื่อโน้มน้าวใจของพวกเขาเป็นรายคน ถ้าเกิดเพื่อนอยากไปทะเลแต่ฉันอยากไปภูเขาคนเดียวเนี่ยอย่าคุยพร้อมกันกับเพื่อน ง่ายๆอย่าคุยพร้อมกันกับเพื่อนแต่ให้ไปคุยไปอะไรวะไปเตาะทีละคนเฮ้ยไปภูเขานะเองเออไปภูเขานะเองเออไปภูเขานะเองคนนี้เขาก็จะภูเขานะเองอะไรเงี้ยผมเข้าใจถูกป่ะ
ถูกค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ควรที่จะเปิดประเด็นในขณะที่เขาอยู่รวมกันหลายคนเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าการที่เขาอยู่รวมกันหลายๆคนและหลายคนเหล่านั้นน่ะคือเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
หรืออาจจะมี ความอะไรนะเห็นด้วยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่เขาจะเห็นด้วยกับเราดังนั้นเราควรจะใช้กลวิธีในการที่ว่าแยกแล้วก็โน้มน้าวทีละคน
อืม
เออเป่าหูเป่าหูอะไรอย่างเงี้ยโน้มน้าวไปทีละคนให้เขาแบบว่า
อืม ปั่นปั่น
ได้รับข้อมูลกับเราไปทีละคนทีละคน เขาก็จะมีความคล้อยตามในขณะที่เราพูดกับเขา
อืม อืม
อืมพอคนนี้โอเคคล้อยตามเราเสร็จแล้วเราก็ไปคุยอีกคนนึงให้เขาคล้อยตามเราอีกคนนึงคล้อยตามเราเราก็จะมองว่า
อืม
ไม่ใช่มองเราก็จะอาจจะพูดได้ว่าเออเนี่ยเมื่อวานน่ะไปคุยกับคนนั้นแล้วนะเขาน่ะมีความคิดเห็นเหมือนกับเราเลยเออเขาก็ว่าไปกับแบบเนี้ยไปเที่ยวทะเลน่ะมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคุณน่ะคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยก็คือแบบเราก็อาจจะสามารถยกการที่เราไปคุยกับคนก่อนแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเขาเห็นด้วยกับเราแล้วเรามาเล่าให้คนนี้ฟังได้อะไรเงี้ยมันก็จะโน้มน้าวไปทีละคนแล้วเมื่อทุกคนได้รับข้อมูลแล้วมันก็จะง่ายขึ้นในการที่เขาจะเชื่อเราแล้วทำตามเรา
ขอบคุณคุณอมรรัตน์นะครับที่ให้เห็นภาพกระจ่างชัดเจนนะครับผม นะฮะข้อ4ครับเขาบอกว่าความเป็นที่นิยมชมชอบนะครับผมตามหลักการของความบาดหมางเมื่อคุณไม่เห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ คนอื่นมักจะมองว่าคุณเป็นพวกที่ไม่เป็นมิตรและพลาญไม่ชอบขี้หน้าคุณเอาง่ายๆ โดยส่วนใหญ่แล้วความเป็นที่นิยมชมชอบมักเป็นส่วนประกอบสำคัญในการโน้มน้าวใจผู้อื่นดังนั้นเคล็ดลับจึงอยู่ที่การชี้ให้เห็นว่าความคิดของคุณนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นหลักไม่ใช่ตัวคุณนะครับการประยุกต์ใช้กลวิธีในบทที่1ทำให้ผู้อื่นชอบคุณในทุกโอกาสเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยป้องกันไม่ให้คุณต้องสูญเสียความนิยมไป พูดถึงความนิยมชมชอบครับเรายกตัวอย่างอย่างคุณคนหนึ่งครับ ที่เขาที่ชมคุณประวิตรว่าน่ารักนะครับ ช่วงแรกคนเขาชอบใช่ไหมคนเป็นที่นิยมชมชอบเลยพูดอะไร คนก็เชื่อนะครับประกาศคอร์สเรียนเนี่ยคนก็เชื่อนะครับแต่วันหนึ่งคนบอกว่า <laughs> ใช่ไหมคนก็เชื่อแล้วคนลงไปเรียนนะแต่วันหนึ่งบอกว่าประวิตรน่ารักนะคนก็เลิกตามเลยทันทีเลยครับ <laughs> เห็นข่าว
จริงๆผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของทัศนคติส่วนบุคคล
เออ อืม
เอออันนั้นมันจะเป็นในเรื่องของ การพาดพิงบุคคลมากกว่าแต่ว่าถ้าในความนิยมชมชอบในที่เนี้ยในกลุ่มเล็กๆสี่ห้าคนที่
เออ
เราจะทำยังไงให้เกิดความนิยมชมชอบในตัวเราแล้วเขาจะทำตามเราก็คือเหมือนกับว่า เราควรจะมองประโยชน์ถึงคนอื่นมากกว่าแล้วเวลาเราพูดกับเขาเนี่ยเราควรจะชี้ให้เห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดกับคนเหล่านั้น
กับเขา
มากกว่าการที่จะบอกว่ามันจะเกิดกับตัวฉันยังไงบ้าง
อืม
เมื่อเขาได้รับประโยชน์น่ะ ทุกคนก็ล้วนที่อยากได้อะไรที่มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองถูกป่ะเมื่อเขารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดประโยชน์ต่อเขาเขาก็อยากที่จะทำตามเราเพราะว่าเมื่อเขาทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อเขาเขาก็จะมองไปแบบนี้
อืม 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 ก็
อืม
เอาไป present กับลูกค้าได้นะเวลาเรา present เนี่ยเราก็ present ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรางานที่เรานำเสนอเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับลูกค้าใช่ไหม
อืมอืมใช่ค่ะ
เกิดประโยชน์กับ คนอื่นๆ
ใช่
เขาก็จะมีโอกาสคอยตามที่จะฟังเรามากขึ้น
มันเป็น ใช่ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เพราะว่าด้วยธรรมชาติของมนุษย์น่ะต้องการอยู่แล้วที่คนต่างๆจะทำประโยชน์ให้กับตัวเอง
อืม อืม
ถูกต้องไหมเป็นธรรมชาติของมนุษย์แล้วที่ต้องการ
ถ้า ใช่ครับ
ที่จะได้รับมากกว่าได้ให้
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อการทำอะไรสักอย่างแล้วเขาทำแล้วเขาจะได้รับประโยชน์ต่อเขา
อืม
เขาอยากจะทำดังนั้นถ้าเราเป็นเฮดหลักเราอยากจะให้ทุกคนทำตามเราเราเป็นแค่คนเดียวคนกลุ่มน้อยเราอยากให้ทุกคนส่วนมากทำตามเรา
ครับ อืม
เราก็ควรที่จะ มุ่งมองหรือว่าพูดโน้มน้าวหรือว่า ชักจูงพวกเขาไปในทางที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อพวกเขาแล้วเขาก็จะคล้อยตามเราได้ง่าย
อืม แล้วเขาก็จะชอบเราเพราะว่าเราเป็นคน ที่จะกำลังให้ประโยชน์กับเขาใช่ไหมครับ
ให้ ใช่
การให้เป็นเหตุให้เกิดสุขมากกว่าการรับนะครับ ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
คนก็จะนิยมชมชอบนะครับผม ขอบคุณคุณอมรนะครับที่ให้เห็นภาพกระจ่างนะครับผม ครับความเป็นนิยมชมชอบนั่นแหละฮะ นะครับข้อ5ครับต่อมา ต่อข้อ5นะครับมุมมองใหม่เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการให้ใครสักคนประเมินความคิดของเขาเสียใหม่ อย่าลืมเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไปในสมการนั้นด้วย ด้วยวิธีนี้เขากำลังทำการตัดสินใจครั้งใหม่โดยใช้ข้อมูลเพิ่มเติม มันย่อมง่ายขึ้นสำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้น เมื่อเทียบกับการทำให้เขาเปลี่ยนใจ การใช้ข้อความอย่างเช่นผมเข้าใจว่าทำไมคุณจึงคิดอย่างนั้นแต่เราเพิ่งได้พบว่าตึ๊ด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 เนี่ยบางทีนะครับเขาบอกว่าบางทีด้วยข้อมูลใหม่นี้เราอาจจะจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธีการอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ น่าจะเป็นหนทางที่เดียวน่าจะเป็นหนทางที่ดีทีเดียว ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมคุณถึงอยากจะไปทะเล แต่เราเพิ่งได้รู้ว่าเนี่ย ทะเลวันที่เราจะไปเนี่ย มันมีพยากรณ์อากาศว่าอาจจะมีพายุเข้าเนี่ย บางทีเราอาจจะ ลองดูกันใหม่ไหมว่าเราจะอาจจะเปลี่ยนแผนไปที่ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นหนทางที่ดี ใช่ไหม ประมาณนั้นพยักหน้า
ก็เห็นด้วยกับตัวอย่างค่ะ
ข้อ6เขาบอกว่าแรงสนับสนุนจากภายนอกมาถึงตอนนี้นะครับคุณจะทำอย่างไรดีนะครับจะทำอย่างไรต่อดีถ้ายังไม่มีใครเปลี่ยนใจ เมื่อพวกคุณไม่มีใครเป็นพวกนะครับให้นำกฎแห่งข้อพิสูจน์ทางสังคมนะครับ Law of Social Proof นะครับมาใช้นะครับด้วยการหาคนที่อยู่นอกกลุ่มของคุณซึ่งมีความคิดเห็นตรงกับคุณมาเป็นพวก วิธีการนี้จะช่วยให้กลุ่มของคุณมีแนวโน้มมากขึ้นที่จะประเมินความคิดของพวกเขาเสียใหม่อะไรนะครับ คุณมีปัญหาในการหาใครสักคนที่จะมาสนับสนุนคุณอย่างนั้นหรืออันนี้หนังสือเขาคุยกับเราคุณมีปัญหาในการหาใครสักคนที่จะมาสนับสนุนคุณอย่างนั้นหรือไม่เป็นปัญหาเลยครับนะครับคุณเพียงแค่หาผู้เชี่ยวชาญหรือใครก็ได้ที่เห็นด้วยกับคุณแต่ว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในสถานการณ์นั้นง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็เหมือนตัวอย่างที่เรายกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเรื่อง อุตุนิยมวิทยาใช่ไหมเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการเที่ยวทะเลกับเราใช่ปะ เรายกได้ถูกไหม
อือฮึ อือฮึ
ประมาณนั้นย่อหน้าต่อมาในแรงสนับสนุนจากภายนอกเมื่อนักศึกษามหาวิทยาลัยได้รับข้อความที่แสดงการสนับสนุนให้จัดการสอบขึ้นภายในคณะก่อนที่จะจบการศึกษาพวกเขาส่วนใหญ่เห็นว่าข้อความที่มีหลักฐานสนับสนุนอย่างมีเหตุผล จะดูน่าเชื่อถือกว่าข้อความที่กล่าวแบบลอยๆโดยไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนอย่างชัดเจน ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับนั่นเป็นเพราะว่าการจัดสอบจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกเขา แต่ถ้าหากข้อความนี้ไม่มีผลกระทบต่อพวกเขาด้วยการระบุว่านโยบายจัดสอบนี้จะมีผลบังคับใช้ในอีก10 ปีข้างหน้าพวกเขาแทบจะไม่ให้ความใส่ใจกับความเป็นเหตุผลของข้อความนั้นเลยแต่พวกเขาจะพิจารณาจากความน่าเชื่อถือและความเชี่ยวชาญของแหล่งข้อมูลมากกว่า ดังนั้น เมื่อข้อโต้แย้งของคุณฟังดูไม่ค่อยมีน้ำหนักให้พยายามหาการสนับสนุนจากผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะว่าพวกเขาจะไม่ค่อยใส่ใจกับความเป็นเหตุผลของข้อความของคุณ ทบทวนกลวิธีต่างๆกันนะครับคุณอมรรัตน์นะครับ คุณจะต้องมีความคงเส้นคงวา ความเห็นที่ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่อย่าแสดงสัญญาณว่าคุณรู้สึกลังเลใจ ให้เขามองว่าเราชัดเจนต่อมาครับข้อ2ถึงแม้เราจะชัดเจนในจุดยืนแต่เราก็ อย่าพยายาม ทำตัวเป็นคนดื้อด้านดันทุรังนะครับหรือเป็นคนไม่ยอมฟังใครยืนหยัดได้แต่ถ้าเกิดได้ข้อมูลใหม่มาเราก็ต้องเอามาพิจารณา ไม่ใช่ตึงตลอดต้องหย่อนบ้างนะครับผมข้อ3ครับผม แยกและพิชิตนะครับผลการวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าเมื่อใดที่เรามีพวกเรามักจะยืนหยัดในความคิดเดิมมากยิ่งขึ้นไปอีกครับข้อ4ต่อมา เมื่อคุณไม่เห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ คนอื่นมักจะมองว่าคุณเป็นพวกที่ไม่เป็นมิตรและพาลไม่ชอบขี้หน้าคุณนะครับ จึงเป็นวิธีการที่ยากที่จะโน้มน้าวใจพวกเขา ครับดังนั้นการประยุกต์ใช้กลวิธีต่างๆในบทที่1ที่ ทำให้ผู้อื่นชอบคุณในทุกโอกาสเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณมากยิ่งขึ้นนะครับในการโน้มน้าวใจข้อ 5 อย่าขอให้ใครสักคนเปลี่ยนใจโดยไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่เขาเปลี่ยนใจเถอะเชื่อฉันสิเชื่อฉัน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 นะจ๊ะ เขาก็ รู้สึกว่าอีหยังวะใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ให้ข้อมูลเขาก็จะรู้สึกว่าอีหยังวะ อย่าขอให้ใครสักคนเปลี่ยนใจโดยไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่เขาต่อมาข้อ 6 ครับ เมื่อคุณไม่มีใครเป็นพวก ให้นำกฎแห่งข้อพิสูจน์ทางสังคมมาใช้ด้วยการหาผู้อื่นที่อยู่นอกกลุ่มของคุณซึ่งมีความคิดตรงกับคุณมาเป็นพวก นะครับและสุดท้ายครับเขาบอกว่าให้ย้อนกลับไปอ่านในบทที่ 18เลยคือ EP ที่แล้วนะครับ EP ที่ 18 นะครับสุดยอดเคล็ดลับทางจิตวิทยาของความเป็นผู้นำนะเพื่อช่วยให้ข้อโต้แย้งของคุณมีพลังและโน้มน้าวใจได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม คุณบอลรับมองว่ายังไงครับในเรื่องนี้สรุปสั้นๆง่ายๆในหัวข้อที่ว่าเมื่อเราเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยเราจะให้คน ส่วนใหญ่เนี่ยคล้อยตามเรา มีภาพรวมง่ายๆยังไงอธิบาย ให้ฟังไหม
ก็จากที่เราอ่านมาใช่ไหมคะมันมี6ประเด็นใช่ไหมที่เรา จะทำยังไงให้ผู้อื่นเขาคล้อยตามเมื่อเราเป็นแค่ชนกลุ่มน้อยเพียงแค่คนเดียวหรือ2คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในที่ประชุมครับ
ก็คือ 1เราต้องมุ่งมั่นชัดเจนในจุดยืนของเรา2คือในจุดยืนของเราเนี่ยเราจะต้องมี ข้อมูลที่มากพอเราต้องทำการบ้านมาให้ดีนะคะการที่เราจะไปเป็นจุดยืนตรงนั้นแล้วเราจะให้ทุกคนโฟกัสที่เราแล้วคล้อยตามเราเราจะต้องหาหลักฐานอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวเนื่องกับความคิดของเราเนี่ยกับหัวข้อของเรา
ครับ มาอ้างอิง
เตรียมมา ทำไมเราถึงอยากจะไปอย่างนี้ทำไมคุณถึงคิดว่าความคิดของคุณมันดีทำไมคุณถึงคิดว่าอยากให้ทุกคนมาทำตามคุณทำไมคุณถึงคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้มีคำถามแน่นอนดังนั้น
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณทำการบ้านมาดีอ่ะ
ครับ
คุณก็สามารถที่จะตอบได้ทุกคำถามแล้วก็ตอบได้ทุกคำถามโดยที่แบบไม่มีการแบบอ้ำอึ้งเอออเมื่อเจอคำถามเยอะมากมายฉันไม่แน่ใจ
ครับ
ฉันคิดว่ามันน่าจะดีแบบนี้มั้งอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดมองว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละไอ้ที่มีจุดยืนแบบนั้นน่ะแสดงว่าเธอไม่มั่นใจแล้วแหละ
แสดง อืม เออเธอแค่อารมณ์เฉยๆนะฮะอืม
แสดงว่า ใช่เมื่อเรามีข้อมูลมีการบ้านดีแล้วเราก็จะเกิดความมั่นใจในตัวเองแล้วว่าใช่ฉันไปหาข้อมูลมาดีแล้วนะ
ครับ อืม
เมื่อฉันมีข้อมูลดีแล้วนะเมื่อฉันจะไปพูดกับคุณเนี่ย
อืม
คุณจะถามอะไรมาฉันสามารถตอบได้หมดว่าฉันศึกษามาแล้วแล้วฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันเลือกมาแล้วอยากจะให้คุณทำด้วยเนี่ยฉันคิดว่ามันดี
อืม ครับ
เพราะว่าฉันก็จะมีเหตุผลในส่วนของฉันอะไรเงี้ยทีนี้
อืม อืมอืม
เมื่อว่าในกรณีที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแต่เราจะชักชวนสมาชิกในบ้านในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆเราไปทำกิจกรรมแฮงเอาท์ข้างนอกแต่ว่าเขาไม่อยากไปหรือเรามองแล้วว่า
อืม อืม
กิจกรรมที่เราอยากจะไปเนี่ยเขาคงไม่สะดวกไป แต่เราจะทำยังไงให้เขาจะไปกับเราหรือคล้อยตามเราเราก็ต้องค่อยๆไปเกลี้ยกล่อมหรือว่าไปโน้มน้าวทีละคนทีละคน
อืม อืม ทีละคนนั่นคือการว่าแยกออกใช่ไหมอย่ารวมกลุ่มกันอืม
ใช่ ใช่ แล้วทีเนี้ยเมื่อถึงครั้งหนึ่งเมื่อทุกคนรู้เรื่องแล้วแล้วเขาจะมีการมาประชุมกันแล้วเราก็ค่อยให้เหตุผลอะไรต่างๆมาชักนำเขาเขาก็จะคล้อยตามเราได้ง่ายแล้วก็จะตกลงโอเค
อืม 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 นะครับแต่ว่ามีเขาบอกว่าทั้งข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเรายืนยันในจุดยืนของตัวเองแล้วเนี่ยเมื่อได้รับข้อมูลใหม่มาเราก็ต้อง
ค่ะก็จะประมาณ
ให้เวลากับข้อมูลนั้นหน่อยไม่ใช่ว่าปฏิเสธไปนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอออห่อหมกไปตามเขาเพียงแค่แสดงให้เห็นว่าฉันโอเคฉันรับข้อมูลนี้มานะ
มันจะเป็นขั้นตอนในการสนทนากันคุณนึกออกไหมคะ
อ่า ครับผม
ในขณะที่คุณกำลัง เสนอในที่ประชุมว่าอยากให้ทุกคนทำตามอย่างนี้นะแต่ว่าเมื่อในที่ประชุมนั้นเขามีมุมมองของเขา
อืม อืม
เขาก็อยากที่จะเสนอมุมมองของเขาออกมาว่า
อืม
ทำไมคุณถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมคุณถึงไม่ไปอย่างนั้นล่ะทำไมคุณถึงไม่ไปอย่างนี้ล่ะ
อืม อ่า อืม
ก็คือเขาเสนอความคิดของเขาแต่ถ้าเราเออความคิดของเขามัน ก็ดีนะ แต่เราก็อยากที่จะทำตามเราอะเราก็ควรที่จะ
อืม
เปลี่ยนคำพูดนิดนึงว่า
เออ เออ
ใช่เอออย่างที่คุณพูดมาน่ะมันก็น่าสนใจนะเอออย่างที่คุณแนะนำมามันก็ดีนะเดี๋ยวเราลองมาพิจารณา
อืม
กัน ดีกว่านี้ไหมหรือว่าให้เวลาการพิจารณาเพิ่มขึ้นอีกสักรอบดีไหม
อีกสักรอบนะ อืม เออ
ว่าแบบไหนมันจะโอเคกว่ากันอะไรเงี้ยนะคะก็คือไม่ใช่เป็นการแบบว่าผลักความคิดของคนอื่นออกไปเราสามารถที่จะรับมาแต่เราก็จะต้องมีกระบวนการทำยังไงให้เขามาคอยตามเราได้อีกเหมือนเดิมการที่เป็นคนที่นิยมชมชอบในกลุ่มส่วนใหญ่อะแม้กระทั่งเด็กๆที่เขาเล่นกันอะถ้ามีใครคนหนึ่งที่เขาแจกหรือว่าให้ประโยชน์กับคนอื่นได้คนนั้นน่ะจะถูกเป็นที่นิยมใครๆก็อยากเข้ามาหาใครๆก็อยากมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม นะครับผม อืม อืม ครับผมอืม อืม อืม อืม
คุณก็ควรที่จะทำตัวเป็นแบบนั้นก็คือเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้ประโยชน์หรือชี้ให้เขาได้เห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดกับ
อืม ขึ้นกับเขา
เขา
อ่า
ใช่มากกว่าการที่จะให้เขาเห็นว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันจะเกิดกับประโยชน์กับคุณยังไงพยายามชี้ประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วเขาก็อยากที่จะทำเพราะว่าเขาจะได้รับประโยชน์
อืม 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 ครับ อืม ถ้าเราจะเปลี่ยนใจใครสักคนเนี่ยอย่าพยายามบอกเขาให้เปลี่ยนใจเฉยๆแต่ต้องให้อะไรบ้างให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลใหม่
อืม
ใส่ข้อมูลเข้าไป
อืม
ในขณะที่พูดเนี่ยต้องใส่ข้อมูลใส่เหตุผลเข้าไปข้อมูลใหม่ๆก็คือ
อืม เพื่อ เป็นเหมือนเพิ่มตัวแปรเข้าไปในสมการให้เขาเปลี่ยนใจ
ใน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าคำว่าข้อมูลใหม่ในที่นี้เหมือนกับว่าทุกคนน่ะจะมีทัศนคติมีอีโก้
อืม
มี attitude ของตัวเองถูกไหม
ครับถูกต้อง
ฉันคิดว่าแบบเนี้ยความคิดของฉันดีที่สุดทุกคนจะมีความคิดแบบนั้นทีนี้ข้อมูลใหม่ก็คือเป็นข้อมูลและเหตุผลของเราที่เราจะไปให้กับเขาเพื่อจะไปลบล้างหรือว่าไป
อืม อืม อืม
ให้เขาคล้อยตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้อมูลของเราที่จะไปใส่ให้ใหม่ดังนั้นในการพูดของเราเนี่ยก็ควรที่จะ
อืม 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 อืม
ในประโยคสนทนาในกระบวนการสนทนาอย่างเงี้ยเราควรที่จะใส่ข้อมูลใส่เหตุผลใส่อะไรที่มันเป็นของเราเนี่ยให้เขาไปด้วยแล้วเราค่อยไปสรุปดึงสุดท้ายว่า
อืม อืม เออ
ที่ เราอยากให้เขาทำอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับข้อมูลไปแล้วเขาจะเริ่มคล้อยตามในขณะที่เราพูดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ
ก็ใส่เข้าไปด้วย
แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดเขายัง ไม่ ไม่เชื่อเราอีกไม่ฟังเราอีกต้องทำยังไงเนี่ย
ในขณะที่เราพยายามใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปแล้วเราเกลี้ยกล่อมแล้วจนสุดๆแล้วแต่เขาก็ยังมีบางคนที่ยังแบบว่าไม่
อืม อืม
เขาก็ไปดูย้อนดูได้นะคะว่าเราจะจัดการกับคนหัวรั้นยังไงเพราะว่าการที่เขาปฏิเสธเราทุกอย่างทั้งหมดแสดงว่าเขาก็จะมีความรั้นในตัวเองถูกไหมแล้วก็จะทำยังไงให้เขารักเราได้ก็ไปย้อนดูในบทหนึ่งอีกอย่างคือ
แล้วก็ อืม อืม ต้อง
คุณก็ควรที่จะหาแรงมาสนับสนุน
อืมแรงสนับสนุน
จากภายนอก
ภายนอกใช่ครับ
แล้วเราจะเอาใครล่ะ เราไม่รู้จักใครเลยเราจะไปดึงใครมาสนับสนุนล่ะ
อืม อืม
กลุ่มคนที่จะมาสนับสนุนเราได้คือเขาจะไม่ได้ละจะไม่ได้ไม่เสียประโยชน์จากในเรื่องที่เรากำลังจะพูดหรือว่าในเรื่องที่เราจะโน้มน้าวเขาก็จะมาฟัง
อืม ครับ อืม
ฉันไปคุยกับคนนึง ในที่ประชุม อมรรัตน์กำลังคุยกับคุณรัฐศาสตร์อยู่
อืม ครับ
อยากจะเกลี้ยกล่อมคุณรัฐศาสตร์
ครับ
ว่า ในช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยนะคะคุณรัฐศาสตร์มาอ่านหนังสือให้ฟังหน่อยได้ไหมคะแต่ว่าคุณรัฐศาสตร์รู้สึกว่าไม่ฉันไม่อยากอ่านหนังสือนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย นี้ฉันก็ไปพูดกับอีกคนนึงโดยที่ฉันไม่ได้ระบุคุณรัฐศาสตร์ไปพูดอีกคนนึงว่าเนี่ยเธอการอ่านหนังสือน่ะมันจะช่วยให้ในการพัฒนาสมองนะอะไรเงี้ยเธอเห็นด้วยกับฉันไหม
อืม
ซึ่งคนนั้นอ่ะเขาจะไม่ได้เป็นคนอ่านแต่เขามุมมองเดียวกันคือว่าการอ่านหนังสือคือมันดี
อืม อืม
ฉันไปพูดกับคนนั้นแล้วก็เอาคนนั้นดึงเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเนี่ยเธอทำไมเธอไม่อ่านหนังสือนะเอาคนนั้นมาเป็นแรงสนับสนุนอะไรเงี้ย
อืม อืมแรงสนับสนุนมาปั่นรัฐศาสตร์ว่าทำไมไม่อ่านหนังสือนะ
ใช่ก็จะเอามาแข่งแล้วก็แข่งว่าให้รัฐศาสตร์อ่านหนังสือนะคะอะไร
<laughs> เออมันดีเออ แล้วก็เรื่องการที่เราเป็นคนกลุ่มน้อยแล้วไปพูดให้คนส่วนใหญ่คล้อยตามเรามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยผมเคยก็เคยเป็นคนส่วนใหญ่แล้วมีคนกลุ่มน้อยที่เขาเรียกว่าอะไรนะเสนอความคิดที่มันดีกว่ามัน work กว่าแน่นอนครับถ้า บอกตรงนะถ้าในพื้นฐานสังคมตรงนั้นเขาดีอะยังไงคนส่วนใหญ่เขาก็คล้อยตามคนส่วนน้อยได้ ถ้ามันได้ประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ ใช่ไหม
ก็เห็นไหมคะมันก็เกิดจากการที่ได้รับประโยชน์เมื่อไหร่ก็ตามที่คนได้รับประโยชน์อ่ะเขาก็มองว่าความคิดนั้นคือมันน่าสนใจแล้วเห็นด้วย
เออ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับนั่นแหละก็นั่นแหละครับก็ตามนั้นแหละครับคุณผู้ฟังก็ผมขอให้คุณอมรรัตน์สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับคุณอมรรัตน์ก็
ยาวเลยค่ะ
ยาวเลยครับผมยาวยาวยาวนี่ยาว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 เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้
อ่า สรุปไปอีกไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็สามารถฟังย้อนซ้ำอีกรอบได้นะครับผมเพราะจะให้พูดอีกรอบก็คงจะเหมือนเดิมนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะครับใน EP หน้านะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องทำอย่างไรจึงจะทำให้ กลุ่มคนใดๆก็ตามเข้ากันได้นะครับผมนะครับขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ครับหวังว่าผมจะมีเวลาอ่านแล้วก็ลงตัดคลิปให้คุณผู้ฟังทันนะครับผม ขอบคุณคุณอมรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่านดีอ่านจังอ่านให้ฟังเพลินๆสนใจสนับสนุนรายการเบอร์โทรอยู่ description ด้านล่างนะจ๊ะนะจ๊ะ